ปีนี้อากาศมันล่าด้วยปีนี้ล่า
อ๋อนี่ไงนี่ไงหวานกินได้ไหมเนี่ย
น่าจะเปรี้ยวได้เลยไม่
ยังเปรี้ยวอยู่
คือชิมได้ชิมได้แต่คง
ห่วงหรอก
ยัง
เปรี้ยวค่ะ
นี่เหรอทำไมเปรี้ยวอ่ะ
เพราะว่า
ยังไม่แก่ค่ะ
ยังใช้ไม่ได้เลยยัง
เหรอ
คือถ้าจะดูลิ้นปี่ให้แก่นะคะคือหนามต้องเกรียนผิวแดง
หนามต้องเกลี้ยงเกรียน
โซนนี้จะเป็นลิ้นจี่
เกรียนก็คือ
อ๋อ
หนามเกรียนผิวแดงแล้วก็พอปอกไปมันจะเป็นเปลือกร่องชาติเหมือนที่เปิด
อ้าวนี่ไงหวาน โอ้มะกรูดหวานนี่
ที่ปอกให้ดูอะค่ะ
อ๋อเราได้ลองชิมดู น้องหวานลองชิมให้พี่ดูครับ
ป้าเนี่ยมะกรูดหวานเนี่ยของป้าเขาเนี่ย
นี่ไง เดี๋ยวจะเก็บให้
โหดูความสดของมันเนาะ เสียงมันกรอบเลยอ่ะไม่กล้าชิมเหรอ
นี่ไงมีลูกเล็กๆเพิ่มเลยนี่ไง นี่ไงเอา
โอเคไหมอ่ะเปรี้ยวเปล่า
นี่มะกรูดหวานเนี่ย
ก็อมเปรี้ยวค่ะ
สาว
คนเขาแปลกเขายังว่า
มาชิมหน่อย
เหมือนมะกรูด
ไม่
แล้วเขาไม่ใช้ทำอะไรครับ
ที่
กินเลยค่ะเหมือนส้มค่ะ
ทานได้เลย
อ้าวเหรอ
ทานเหมือนส้มอย่างนี้แหละมีประโยชน์
อันนี้นะคะ แล้วก็ปอกกินได้เลย
บอกได้เลยนั่นแหละบอก
ปกติมันเป็นมะกรูดที่ว่าเขาใส่ พริกแกงอะไรใช่ป่ะเนี่ย
นี่ค่ะ
ไม่หรอกค่ะคนละอย่างอันนี้เป็น
แต่นี่ อ๋อค่ะค่ะคนละหวาน
ว้าย ค่ะ
มะกรูดหวาน
อ๋อนี่เป็น
นี่ค่ะ
เจ๊เอ๋ ไหนครับ โอ้ยเหมือนมะม่วงอ่ะเอ้ยไม่ใช่เหมือน
หอม
ชิมเลยค่ะ
ส้ม
หอม
แล้วหอม หอมมีประโยชน์
สาวลองชิมนะ
ชิมเลยค่ะ
มีประโยชน์กินแล้วมีประโยชน์มากเลย
เป็นไงอ่ะ
หวานเจี๊ยบเลยเหมือนส้มเลย
อร่อยไง
ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน
คนเนี้ยสั่งกัน
โอ้โหแม่มีเยอะไหมครับ
เยอะเลย 20 กว่าต้นน่ะ
เยอะหลายต้น
เหรอ
ขายได้เป็นร้อยร้อยโล
เดี๋ยวเอาสัก 2-3 ลูกมาถ่ายเนาะ
นี่ค่ะ
หวานเจี๊ยบไม่เคยกินเขาถ่ายได้เลย
เก็บไปหมดแล้วปกติออกที่พ่อทำพ่อ
นี่ครับท่านผู้ชมครับที่
หวาน
เขาห่อตรงนู้นมี
แกะออกมานะครับก็คือ
ตรงนู้นที่ตะเตี้ยน
มะกรูดหวานนะครับผมก็เพิ่งเคยได้ยินนะครับเนี่ย
เคยเห็นแต่มะกรูดที่เขาใส่
ใช่
พึ่งกันเลยละเนี่ย
พริกแกง
ไม่ได้หวานอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมครับหอมเหมือนมะกรูดเลย
ตังกิ่งกันเป็นร้อยร้อย
แต่ว่าตะกี้อ้าวคนชิมแล้วบอกว่าหวานอ่ะลองชิมดู
ให้กินไง
ยัง
หวานเพิ่งดูดิหวานเห็นป่ะ นะหวานเจี๊ยบเหมือนส้มเลย
หวาน อ่ะ
อร่อยมากไม่โกหกไงแล้วกินแล้วดีแล้วชื่นใจนะ
อร่อยจริงๆเหมือนที่ป้าว่า
หวานใช่ไหม
ไม่กินแล้วชื่นใจ
ค่ะหวานเจี๊ยบ
กินแล้วชื่นใจมากเลยถึงได้ว่า
เปลือกหอม
ข้อสำคัญมันหอมอ่ะ
เนี่ยอยู่สวนเนี่ยถึงว่าไม่เคยเป็นอะไรไงแข็งแรง
คือมัน กลิ่นเหมือนมะกรูดผิวเหมือนมะกรูดแต่กินแล้วเหมือนส้มเนาะ
แม่เอาพันธุ์อย่างไหนมา
พันธุ์เขา เป็นดองของพ่อเนี่ยเขาให้มาจากทางดอนเนี่ย
แม่ใจดีเนาะถามอะไรบอกหมดเลย
เราก็เลยปลูกเรื่อยมา
คือต้องบอกว่าแม่เป็นคนชอบปลูกเห็นอะไรที่มันแปลกแปลกใหม่ก็เอา
เขาก็ชอบปลูกไงทำปลูกเรื่อยมาเลย
ครับ
มาปลูกปลูกจนเป็นรายได้เหมือนต้องบอกว่าเหมือนทุเรียนแม่มีทุเรียนอยู่2 ต้น
อัมพวามีทุเรียนนะครับ
มีที่ต้นนะขายดีมากเนี่ยจองกันข้ามปีเลย
จองข้ามปีเลยค่ะ
อ๋อ
เม็ดไม่มี
จริงด้วย
เม็ดรีบ
แม่แล้วมันเมื่อไหร่จะมีเนี่ย
หมอนทอง
จะออกเมื่อไหร่เนี่ยหรือว่าออกไปแล้ว
ยังค่ะยังเป็นลูกเล็กๆอยู่
เดี๋ยวพาไปดูนะแล้ว
ตอนนี้เป็นลูกเลย
เนี่ยที่บ้าน
ตอนมันสุกผมจะมาถ่ายอีกทีนะ
โอ้โหสูงมากเลย
สูงเหรอ ก็เอาตอนมันลงมา <laughs> เราซูมไปได้แม่ ซูมกล้องซูมได้
เวลาเนี้ยเป็นพวงๆเลย
ไปดูครับท่านผู้ชมครับ ผมก็ไม่เคยรู้จักเหมือนกันนะครับมะกรูดก็รู้จัก เพราะว่าทำอะไรนะต้มยำนะครับ
อ๋ออันนี้
แล้วก็หอมจริงๆนะครับ แม่แจ๋วพามาดูนะครับหวานหวานพาไป
อันนี้สำหรับทานค่ะสำหรับทานอย่างเดียว
นี่คือมะกรูดหวานสำหรับใช้ทานนะครับ
กินแล้วชื่นใจ
ค่ะ
นะลูกใหญ่พอสมควรนะ หอมจังเลยขนาดไม่ได้ดึงเลยเนาะ
ค่ะ
โอ้คน
อืม
เนี่ยนี่ที่ปอกเนี่ยจะได้กินไปไกลๆนะหอมมากเดี๋ยวจะเก็บ
หอมมาก
เดี๋ยวทางนู้นพ่อเขาห่อไว้มีนะเนี่ยทางนู้น
โอ้แม่ โอ้แม่แจ๋วใจดีมากเลย
แม่ใจดีมาก
พ่อเขาห่อ
ครับ
โอ้ขอให้
ท่านผู้ชมครับ ผมได้มาเจอคนใจดี คนดังอัมพวาอีกคนแล้วครับ
หวานจริงๆนี่ขนาดเพิ่งจะนั่นๆยังหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย
ครับ ผมจะเอาอะไรมาให้แม่ได้มั่งเนี่ย
ถ้าเหลืองแล้วหวาน
แม่ให้อย่างเดียวเลย
โหไม่เป็นไรเลยค่ะ มาถึงสวน
สาว
คือ
ค่ะ
เดี๋ยวไปด้านนู้นอีกจะพาไปดูมะพู
ที่สวนนะมีส้มโอ
อืม
ดหวานนะ
ส้มเขียวหวาน
มะพูด
ครับ
ส้มแก้ว
หวานต้นขนาดนี้
แล้วก็ส้มจีน
มาพูดคืออะไรแม่อืม
ส้มจีนมะกรูดหวานคือ
อ่ะ
อืม
เดี๋ยวจะให้ไปดูมะพูดหวานอีกแต่ยัง
ต้องบอกว่า
จ้า
ไม่สุกแต่มีลูกแล้ว
ที่โรงงานเพราะหนูอะเป็นเจ้าหน้าที่ประกันคุณภาพอยู่โรงงานเนาะก็จะแบบว่าผลไม้เนี่ยไปให้ที่โรงงานชิมอะไรเงี้ยเขาจะบอก
เดี๋ยวต้องไปขอต้องมาบอกเขาก่อนนะเพราะว่า
เฮ้ยที่สวนมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเขารู้สึกแบบเออเขาอยากมาอย่างเงี้ย
เออไป เดี๋ยวเราพูดเกร็ดๆกัน
นี่ไง
แม่ มะกรูดมันดียังไงต่อสุขภาพเอา
โหดีมากเลยค่ะกินแล้ว
หวานก็ได้
พอปอกแกะเปลือกนี่ก็ชื่นใจแล้วหอม
อ๋อ
โล่งจมูกนะคะถ้าเป็นหวัดนะได้ดมเปลือกนี่ก็คือโล่งจมูกเลย
อืม เหมือนยาหม่องเหมือนอะไรเนาะ
กินแล้วชื่นใจมากได้กินก็ชื่นใจแล้วอะ
สระผมได้ไหมแม่
ไม่ได้หรอกค่ะอันนั้นต้องมาขูดเปรี้ยว
อ๋อครับ
อัน
นี่เป็นความรู้นะครับ
นี้สำหรับเหมือนคล้ายๆส้มอะ
น้องหวานมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับมะกรูดหวานป่ะ
เนี่ยพูดตามแม่
ถ้ามองถึงแง่ประโยชน์คิดว่ามีวิตามินซี
เนี่ยปลูกไว้เยอะเลยนี่ที่ทั้งหมดแล้วก็
อืม
แน่นอน
ต้นนึงนะเป็นขนาด
ขายแพงไหม
แม่
ขายปลีกอ่ะ
5-6 โลนะ
แม่ขาย3 โล 100
3 โล 100
ขายถูกมากค่ะ
มากเลย
แล้วขายปลีกอ่ะ เขาไปขายเท่าไหร่
หนูไม่รู้ว่าคือ
อืม
ส่วนใหญ่คนที่มาซื้อที่แม่เนี่ยคือเหมือนกับเขาซื้อแล้วก็ไปฝากอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ไป